วิธีทำให้น้ำนมมาเยอะ และวิธีทำสต็อกนมแม่ในเดือนแรกหลังคลอด เป็นสูตรของ Super Mom เลยนะคะ จริงๆแล้วออยรู้สึกว่าออยไม่ได้เป็นคนน้ำนมเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเห็นคนที่น้ำนมเยอะกว่าออยก็มีอีกหลายคนนะ แต่ว่าเวลาไปเรียนให้นมแม่ที่คลินิกนมแม่ของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ย พี่ๆน้าๆพยาบาลก็มักจะพูดเสมอว่าออยน้ำนมเยอะดี เพื่อนๆที่ติดตามกันมานานหลายๆคนก็อยากให้ออยมาแชร์วิธีที่ทำให้นมเยอะนะคะ วันนี้ออยก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อมูลที่ออยกำลังจะพูดเนี่ยมาจากประสบการณ์การเลี้ยงลูกนมแม่ล้วนมาสองคนนะคะ แล้วก็มาจากความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลอดวันแรก หนึ่ง คือเราจะต้องนวดและปั๊มกระตุ้นทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง ตั้งแต่วันแรกที่คลอดเลยค่ะ ถ้าได้อยู่กับลูก คลอดปุ๊บ ลูกไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คุณพยาบาลนำลูกขึ้นมาอยู่กับแม่เนี่ยก็ให้ลูกเข้าเต้า เพราะว่าจะเป็นการกระตุ้นน้ำนมที่ดีที่สุดค่ะ น้ำนมของออยนะคะ จะมาวันที่สามหลังคลอดค่ะ สอง ดื่มน้ำเปล่าวันละ สองถึงสาม ลิตร ออยดื่มน้ำขิงต้มด้วยนะคะ ทุกครั้งหลังอาหารเลย แล้วก็ตอนปั๊มนมก็ดื่มน้ำขิงด้วย พอดื่มแล้วจะรู้สึกร้อนๆในตัวค่ะ แล้วจะรู้สึกเหมือนว่าเลือดเราหมุนเวียนได้ดีนะคะ เอ่อ รู้สึกร้อนรุมๆที่หน้าอก แล้วเหมือนกับว่านมเนี่ยมันกำลังจะแย่งกันพุ่งออกมานะคะ แล้วเรื่องอาหารเนี่ยเราก็เอ่อช่วงที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ออยเน้นทานไก่ผัดขิง ผัดฟักทอง แกงเลียง เพราะว่าพี่สาวทำมาให้ ก็ทานแต่อาหารเรียกน้ำนม อาหารบำรุงน้ำนมทุกวันที่อยู่โรงพยาบาลเลยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมสำเร็จรูปเนี่ย ออยไม่ได้ดื่มเลยนะคะ หลังจากกลับจากโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่ง ออยจะปั๊มนมวันละแปดครั้ง ครั้งละ สิบถึงสิบห้า นาที หนึ่งเดือนเนี่ย ออยได้น้ำนมประมาณ ห้าถึงหก ออนต่อครั้งค่ะ สองเต้านะ แบ่งเป็นใส่ขวด แบ่งใส่ขวดให้ลูกกิน แปด มื้อ ก็คือลูกก็จะได้กิน แปด มื้อด้วยนะคะ มื้อละประมาณ สามถึงสี่ ออน เพราะฉะนั้นก็จะมีนมเหลือเก็บในสต็อก มื้อละประมาณ สองถึงสาม ออนนะคะ หรือวันละประมาณ สิบหก ออน ตอนเนี้ย ณ ณ ปัจจุบันนะ หนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ เพราะว่าแรกๆเนี่ย วันแรกๆจะได้ไม่ถึงเนี่ย จะได้น้อยกว่านี้ เพราะว่ามันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับคลินิกนมแม่เนี่ย จะแนะนำให้ปั๊มเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ป้อนขวดด้วย สอง มื้อไหนเวลาลูกหิวก่อนปั๊มเนี่ย ออยก็จะให้เข้าเต้าไปข้างนึงเลยค่ะ แล้วก็ปั๊มอีกข้างนึง หลังจากลูกอิ่มแล้วนะคะ หรือถ้าระหว่างมื้อลูกตื่นมางอแงไม่ยอมนอนเนี่ย เราก็เอามานอนกอดนอนฟัดหัวนมกันให้ลูกดูดให้ลูกดูดเต้าเล่นๆนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นน้ำนมค่ะ เวลาออยทำแบบนี้แล้วเนี่ย ออยจะรู้สึกปวดๆจี๊ดๆขึ้นมาที่นมนะคะ เหมือนนมเราจะระเบิดอะ จี๊ดสักเอ่อประมาณเกือบหนึ่งนาทีก็หายไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นน้ำนมมันก็จะไหลออกมาเองค่ะ พอถึงรอบปั๊มเนี่ย ถ้าเราได้กระตุ้นจากการที่ให้ลูกดูดเต้าเล่นเนี่ย มันก็จะปั๊มได้เยอะกว่านะคะ ถึงแม้ว่าออยจะป้อนขวดเป็นหลัก แต่ว่าลูกออยเนี่ยไม่ปฏิเสธเต้านะคะ เอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ที่เราเลือกจุกนมด้วยแหละ ออยเลือกจุกนมที่ออกแบบมาให้เสมือนหัวนมแม่นะคะ เออ และอีกอย่างหนึ่งเราก็ดูอารมณ์ในช่วงที่เขาพอใจที่จะดูดเต้าด้วยค่ะ ถ้าดูแล้ว เออ เขาพอใจที่จะดูดเต้าสังเกต ค่อยๆปรับตัวเข้าหาเขานะคะ สังเกตว่าเฮ้ย อาการท่าทางอ้าปากแบบนี้เนี่ย อยากจะเข้าเต้าแน่นอนนะคะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้กับเขาอะค่ะ เออ แล้วก็ค่อยเอาลูกมาเข้าเต้านะคะ ถ้าบางครั้งลูกไม่เข้าเต้า เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่า เอ้ย ลูกไม่เอาเต้าแล้วใช่ไหม เราก็เปลี่ยนเป็นป้อนขวดนะคะ แล้วก็พอถึงจังหวะที่เขาต้องการดูดเต้า เราก็ให้เขาดูด เขาก็จะสลับกันได้ระหว่างขวดกับเต้านะคะ ก็คือจะต้อง เรียนรู้เขาอะปรับตัวตามเขาด้วยนะคะ สาม น้ำนมที่เก็บสต็อกไว้เนี่ย ออยจะเอานมเก่าสุดมาละลายป้อนวันละ หนึ่งถึงสอง มื้อนะคะ เพื่อเป็นการหมุนเวียน ไม่ให้นมเก่าหมดอายุ แล้วก็เป็นการฝึกให้ลูกชินกับกลิ่นหืนของนมสต็อกค่ะ สี่ ดื่มน้ำเปล่าวันละ สองถึงสาม ลิตรนะคะ เหมือนตอนที่ทำอยู่ที่โรงพยาบาลกลับมาบ้านก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ ของออยเนี่ยมีดื่มนมวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว มีคอมเมนต์ถามมาว่าดื่มนมได้หรอ เขาบอกว่าถ้าดื่มนมเอ่อท่อน้ำนมจะตัน ถ้าดื่มนมวัว ลูกจะแพ้นมวัว ถ้าดื่มนมถั่วเหลือง ลูกก็จะแพ้ถั่วเหลือง สำหรับออยนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ออยดื่มนมวัว นมถั่วเหลือง แล้วก็นมผงอะ นมชงสำหรับแม่ตั้งครรภ์นะคะ ของเก่าเหลือนะคะ ก็เลยทานต่อ ออยดื่มสลับกันสามอย่างเนี่ยนะคะ ดื่มวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว เพราะว่าออยดื่มมาตั้งแต่ก่อนท้องอะ ก่อนท้องก็ดื่มนมอยู่แล้ววันละกล่อง บาง บางวันก็ไม่ได้ดื่ม <laughs> เออ นะคะ แต่ แต่ดื่มบ่อย ดื่มมาบ่อยอยู่แล้ว ทั้งนมถั่วเหลือง ทั้งนมวัวนะคะ เอ่อ ก่อนท้องก็ดื่ม ตอนท้องก็ดื่ม แล้วหลัง หลังคลอดเนี่ย ออยก็ดื่มต่อในปริมาณที่ปกติอะ ปริมาณที่เท่ากัน ปริมาณที่แบบไม่ได้มากเกินไป ไม่ได้แบบว่าดื่มว่า เจ็ดแปด แก้วนมนะ ออยคิดว่ามันก็ไม่ได้มีส่วนขนาดนั้น มันไม่มีผลขนาดนั้น เพราะว่าเราก็ดื่มเหมือนเดิมปกติ เหมือนที่เราดื่มอะ ร่างกายเราก็เคยชินแล้วนะคะ อันนี้ส่วนตัวความคิดเห็นของออยนะ ถ้าเราเคยดื่มอยู่แล้ว ดื่มเป็นประจำ ท้องแล้ว คลอดแล้ว ออยว่ามันก็ไม่ได้มีผลทำให้ลูกเราแพ้ค่ะ เอ่อ ตอนเลี้ยงจี้หมิงมา จี้หมิงก็ไม่ได้แพ้อะไร ออยก็ดื่มแบบนี้นะ แล้วก็อาเจิ้นก็ไม่ได้แพ้อะไรอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ออยคิดว่าถ้าดื่มอยู่แล้ว เอ่อ แล้วเราไม่ได้ดื่มเยอะเกินไป ดื่มในปริมาณที่มันไม่ส่งผลกระทบอะไรหรอก ออยก็คิดว่าดื่มได้นะคะ ลูกไม่แพ้ อ่า อีกอันนึงก็คือดื่มน้ำขิงต้มค่ะ อ่า น้ำขิงเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลมีเวลาต้มดื่มทุกวันนะคะ แต่กลับมาบ้านเนี่ยไม่ได้มีเวลาต้มดื่มแล้ว ก็จะเป็น เอ่อ ดื่ม สองสาม วันครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เออ ส่วนอาหารก็ไม่ได้เน้นอาหารที่บำรุงน้ำนมนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ทั่วๆไปเลยค่ะ ตามปกติ ที่เรารู้สึกว่าเราชอบนะคะ งดแค่กาแฟแอลกอฮอล์เท่านั้นเอง ส่วนอาหารทอด อาหารเผ็ด อาหารเย็น ขนมหวาน ออยทานปกตินะคะ ปกตินี่หมายความว่าไม่ได้ทานเวลาเยอะๆนะ ก็คือทานปกติอะวันละชิ้น เออ อาหารทอดก็วันละมื้อ อย่างเงี้ย อาหารเผ็ดก็วันละมื้อ ไม่ได้เผ็ดทั้งวัน <laughs> หรือไม่ได้ทอดทั้งวัน หรือไม่ได้ทานเย็นตลอดทั้งวัน ขนมหวานก็ทานวันละชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราทานที่ในปริมาณปกติ ออยคิดว่าไม่ได้มีผลทำให้ร่างกายเราเป็นอะไร หรือว่าทำให้น้ำนมเราเป็นอะไรนะคะ อืม ออยก็รู้สึกว่าไม่ได้ เอ่อ เข้มงวดกับตัวเอง ไม่ได้ว่าจะต้องห้ามนู่นห้ามนี่งดนู่นงดนี่ เดี๋ยวไม่งั้นจะเครียดแล้วเดี๋ยวน้ำนมมันไม่มานะคะ เออ ออยคิดว่าทานให้เราอร่อย ให้มีความสุขกับการทาน ทานเท่าที่อยากทานนะคะ ออยก็คิดว่าก็น่าจะโอเค สำหรับออยก็กลับมาบ้านก็ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมนะคะ ข้อห้า รักษาสุขภาพจิตให้ดีอย่างเสมอ อย่างที่ออยบอกอะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดเกินไป ห้ามตัวเอง ห้ามทำนู่น ห้ามทำนี่ ห้ามดื่มนู่น ห้ามกินนี่ ออยรู้สึกว่ามันยากไปหรือเปล่า เลี้ยงลูกมันจะต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอ ชีวิตมันจะต้องยากขนาดนั้นเลยเหรอ ออยก็คิดว่าอย่าไปเครียดกับมันนะคะ ทำตัวให้ร่าเริงแจ่มใส สนุกสนานกับการเลี้ยงลูก อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เออ คือไม่ต้องสนใจว่าใครจะปั๊มนมได้เยอะเท่าไหร่ มีสต็อกกันกี่ตู้แล้ว เราเน้นเลี้ยงลูกด้วยความสุขความสบายใจของเราดีกว่า เราทำเท่าที่บ้านเราสะดวกค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปทำตามคนอื่นนะ บางทีออยก็มีดื้อบ้าง ไม่ได้ทำตามคำแนะนำพยาบาล หรือทำตามตำราทั้งหมดเป๊ะๆนะคะ ออยทำแค่นำส่วนที่ทำได้เนี่ยมายืดหยุ่นแล้วก็ปรับใช้กับชีวิตของเราให้เหมาะกับข้อจำกัดของตัวเองอะค่ะ ตอนนี้เนี่ยออยคลอดได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ น้องน้ำหนักแรกเกิด สามพันห้าร้อย กรัม น้ำหนักปัจจุบันหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือ สี่พันหกร้อย กรัม กินนมแม่ล้วนนะคะ ส่วนน้ำหนักแม่เนี่ยก่อนท้อง หกสิบสอง ก่อนคลอด เจ็ดสิบห้า ผ่านไปหนึ่งเดือนหลังคลอด น้ำหนักลดลงเหลือ หกสิบห้า จะเห็นได้ว่าน้ำหนักน้องเนี่ยขึ้นมาหนึ่งกิโลกว่า หนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะคะ ก็คือตรวจสุขภาพแล้วคุณหมอก็บอกว่าโอเคน้ำหนักขึ้นดีตามเกณฑ์นะคะ ทานนมแม่อย่างเดียวก็ดีแล้วทำต่อไป ส่วนน้ำหนักแม่เนี่ย ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ลดลงมาก็ประมาณสิบกิโลแล้วนะคะ ออยก็เลยคิดว่าโอเค เราก็เดือนต่อๆไปเราก็จะปั๊มตามสูตรนี้นะคะ เอ่อ ต่อไปเรื่อย สิ่งที่ออยพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามหลักการทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เออ ก็แค่อยากมาแชร์วิธีที่ออยทำอยู่นะ เผื่อไว้เป็นกำลังใจให้แม่ๆที่ตั้งใจเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เหมือนกัน ให้สู้ๆไปด้วยกันนะคะ